Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม Ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channel นะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกบม่วงกันนะครับผมเพื่อที่จะปั้นเจ้าอ่า ฮอกกี้นะครับผมตัวกันบินนะครับผมเป็นตัวที่ตอนนี้LUNGYUTรู้สึกว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวกันบินไปสองตัวนะฮะเราใช้แค่มูลฮอกกี้ตัวเดียวก็น่าจะจบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำมูลฮอกกี้ max กันนะครับผมแล้วก็จะมาสุ่มหากบแดงเอ้ยทุยกบม่วงกันนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทีมเอ่อทีมในการเล่นเองตอนนี้แล้วก็การตั้งรับทีมตั้งรับเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะครับผมตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเจ้าบราวไฟนะเก่งขึ้นผิดหูผิดตานะครับผมแล้วก็ตัวเจ้าบรอสจระเข้นะครับผมรวมไปถึงเอ่อมูนเบสบอลนะครับผมในความรู้สึก LUNGYUT เนี่ยคิดว่ามูนเบสบอลเนี่ยมัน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 เก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มี buff วิ่งมี buff อมตะด้วยนะท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะเอาลองไปเล่นดูนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันว่ากาชาหรือกาชาเนี่ยเราเนี่ยมันมีเพิ่มโอกาส Special ลีโอนาร์ดนะครับผมก็เพิ่มโอกาสได้รับกบม่วงนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราเนี่ยขาดสักกี่ตัวนะครับผมที่เราจะปั้นให้มันขึ้น max ได้นะท่านผู้ชมเป็นธาตุแสงนะฮะนี่ครับผมเจ้ามูนฮอกกี้ตัวนี้นะครับผมตอนนี้มีแล้วสิบสองตัวนะครับผมก็หาอีกประมาณ สิบตัวหรือเปล่าสิบต้องใช้ยี่สิบห้าตัวนะทั้งหมดก็ประมาณสิบสามตัวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเปิดดูว่าเราเนี่ยจะได้ครบหรือเปล่านะสิบสามตัวมี ruby อยู่ เก้าพัน ruby เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าเราจะได้กบม่วงสักกี่ตัวนะฮะผมเดี๋ยวเราไปที่กาชากันก่อนแล้วกันนะครับผมเออมา Special ริโอนาดนะ LUNGYUT จะกดแบบรวดเร็วนะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหกบแดงแล้วครับผมไม่มีอะไรที่เกลือไปกว่านี้แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะLUNGYUT เนี่ยขอไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับผม LUNGYUT ไปเปลี่ยนภาษามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผมว่าเรทการเปลี่ยนภาษาเนี่ยมันจะได้เอ่อ drop ดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะที่ LUNG YUT มาเปิดนะป้าเป็นยังไงล่ะ กบม่วงมาในทันทีโอ้โหมาสองเลยครับผมเปลี่ยนภาษาปุ๊บมาสองเลยนะเราต้องการแค่สิบสามตัวนะโอ้โหไปครับผมไปกันต่อนะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมท่านผู้ชม ปั๊บมาอีกแล้ว ฮึบ อย่าเบิ้ลสิอย่าเบิ้ลนะเราต้องการสิบสามตัวนะมาแล้วสามตัวนะครับผมปั๊บอุ้ยมาอีกแล้วสี่ตัวแล้วฮะโอ้โหสี่ตัวแล้วท่านผู้ชมไปต่อฮะจังหวะนี้สี่ตัวแล้วนะครับผมเรานับสิบสามเราพอเราหยุดเลยนะครับผมเออ ปั๊บโอ้ยห้าตัวครับท่านผู้ชมหกตัวครับท่านผู้ชมโอ้โห โหเจ๋งจัดๆเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหดวงดีครับผมเปลี่ยนภาษาแล้วดวงดีจัดๆเลยนะครับผมมา ปั๊บ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้แย่เท่าไหร่ <laughs> ไปฮะปั๊บ กบดำมาโอ้โหกบม่วงมาอีกแล้วอุ้ยเรทเปลี่ยนภาษานี่ออกดีจัดๆเลยท่านผู้ชม ปั๊บ ม่วงโอ้โหม่วงมาอีกแล้วอุ้ยดวงดีครับผม ดวงดีครับผม มามากบดำไม่เป็นไรกบม่วงโอ้กบดำก็ไม่เป็นไรฮะกบดำก็ถือว่าดีจัดๆแล้วนะท่านผู้ชมไปต่อครับ ปั๊บกบดำอีกแล้วฮึบโอ้โห นี่กบดำก็ยังโอเคอยู่ครับกบดำก็ยังโอเคอยู่ครับไปครับผมไปต่อ กบแดงของกบม่วงม่วงโอ้โหเอาแล้ววะเอาแล้ววะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาแล้วเริ่มเกลือแล้วฮะมาครับผมขึ้นมาบนบ่อน้ำแล้วก็จังหวะนี้อ้าปากออกมานะฮะ อ้าปากออกมาแล้วก็กบม่วงมาสีม่วงม่วง ไม่มีแล้วสีม่วงไม่ออกแล้วฮะคือมันออกเยอะเกินครับผมตอนแรกครับผมท่านผู้ชม ไปครับมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้อ้าปากเดี๋ยวนี้อ้าปากเดี๋ยวนี้แล้วก็มากบม่วงมาเดี๋ยวนี้มามามา อะไรกันเนี่ยเฮ้ยแรกๆเหมือนออกดีนะครับผมไปครับผมกดต้องกดเร็วๆนะพับไม่มาอีกแล้วครับผมเดี๋ยวขอพักหายใจหายคอก่อนนะท่านผู้ชมครับ เราขอพักหายใจหายคอก่อนนะครับผมแล้วเราเข้าไปดูในอ่า ในอ่าหน้าทีมของเรานะครับผมว่าเราได้มากี่ตัวแล้วนะฮะโอเค มาเรามาดูกันหน่อยนะผมว่านี่ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะแปดตัวเราหาอีกห้าตัวนะท่านผู้ชมครับ เราหาอีกห้าตัวนะไปเราไปตามล่าหาอีกห้าตัวนะตามล่าหาอีกห้าตัวนะครับผมมา มามาห้าตัวนะเปิดเลยครับผมแบบรวดเร็วนะห้าครั้งนะครับผมปั๊บกบดำอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเกลือแล้วครับผมท่านผู้ชม ปั๊บมาหนึ่งตัวปั๊บหนึ่งตัวนะครับผมมาอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวมา ไปต่อเลยนะครับผมแบบรวดเร็วนะครับผมนี่แน่กบแดงเฮือกบดำกบม่วงไม่ออกอีกแล้ว มาครับผมไปต่อ ป๊าบมาสองแล้วสองตัวแล้วนะอีกสามตัวอีกสามตัวมาเราจะได้ฮอกกี้แม็กแล้วครับผมป๊าบ ป๊าบมาหนึ่งครับอีกสองอีกสองค่ะอีกสองครับผมไปแบบรวดเร็วเลยนะ รวดเร็วรวดเร็วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวมาอีกตัวเดียวท่านผู้ชมอีกตัวเดียวมาขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้เจ้าลีโอนาร์ดขึ้นมาแล้วก็อ้าปากแล้วก็ส่งกบม่วงไม้ค่าดีดี เออ เออ โอ้โหครับตัวสุดท้ายไม่ออกครับผมโอ้โหเปลืองจัดๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูว่าโอเคมาแล้วมาแล้วครับผมจากค่า เก้าพัน เก้าพัน กว่า ruby แล้วโอ้โหเหลือ สามพันสามร้อยห้าสิบ ruby นี่เราหมดไปถึง หกพัน ruby เลยนะท่านผู้ชมโอเคครับผมก็คงต้องพอแค่นี้เลยฮะก็เดี๋ยวเรา ไปดูในหน้าเอ่อ หน้าทีมของเรานะครับผม มาฮะแล้วก็ไปที่กบม่วงนะกบม่วง กบม่วงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะท่านผู้ชมมาจังหวะนี้มันต้องมาแล้วแหละครับผมจังหวะเนี้ย คือเราต้องหาธาตุแสงน่าจะเป็นตัวนี้นะธาตุแสง hyper อ่ะใช่ มามาตีบวกกันครับท่านผู้ชม โอเคตอนนี้สองร้อยสามสิบเก้าเลเวลแล้วนะครับผมไปอีกสองร้อยสี่สิบเลเวลครับผมมาสองร้อยสี่สิบเลเวลป๊าบ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ max ไปเรียบร้อยนะกบเกินไปสองตัวนะท่านผู้ชมบวกลบคูณหารผิดนะครับผมแต่ก็โอ้โหดูครับผม damage อยู่ที่สี่ล้านเลยนะครับผมโอ้โหพลังโจมตีสี่ล้านนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะสำหรับเจ้ามูนฮอกกี้นะครับผมก็ เรามาเปิดไปทั้งหมด หกพัน ruby กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ การใช้ ruby ในวันนี้นะครับผมก็ได้กบม่วงมาทั้งหมดสิบสามตัวนะครับผม หกพัน ruby กับกบม่วงสิบสามตัวนะก็ไปเฉลี่ยเฉลี่ย rate กันได้นะท่านผู้ชมครับก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับการเปิดกาชานะครับผมกบม่วงของเอ่อ ไอ ดี หลักของ LUNG YUT ในเวอร์ชั่นภาษาไต้หวันนะท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเจ้ามูนฮอกกี้ไปตะลุย พี วี พี กันนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย